ลมหนาวมาแล้วครับพี่น้อง ลมหนาวพัดมามือเดียวเขาเอ็นไปหลายแล้วครับ ครับบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง ออกมายามรอบครับ เสียงปลาบอดครับพี่น้อง เพิ่นหาทางเขาสะเขาบอนอาศัยเพิ่นครับ พูนทางกลางๆทางพูนกะ มองลุบๆแล้วก็ล่มเบิดครับพี่น้อง ฟังทางพูน ยามรอบครับพี่น้องรอบแรกนะครับเด้อ ยามรอบยามแรงครับ อันนี้หลังอยู่ พูนครับพี่น้อง อยู่ทางต้นต้านครับ ใส่ไว้หลังหนึ่ง แก่ย่ามมาแล้วล่ะครับ ให้ปลาคอ พอได้ปนอยู่ครับ มาเบิ่งหลังไงครับพี่น้องมัน รู้สึกว่าดีหลายนะครับเด้อแรงมื้อนี้ สุเทือบ่เคยย่ามยามมาแรงพอเทือหรอกครับ ย่ามแต่ตอนเช้าเทื่อเดียว มื้อนี้เห็นเพิ่นดินก็เลย ย่ามครับพี่น้อง ให้เบิ่งก่อนครับ ครับพี่น้อง งามๆเลยครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้องก็หาอยู่หากินไปตามวิถีบ้านๆเฮาแหละครับ พอบ่ได้ซื้อกับเขาวเพิ่นหลาย นี่ครับพี่น้อง กะเทมือเดียวได้ครับเด้อบัดเทมือเดียวคือเก่าแหละครับเพราะว่า มือหนึ่งกะถือกล่องเนาะครับเนาะ คันบ่ย่ามกะย่านเพิ่น เบิดขึ้นหัวแจงครับพี่น้องย่านเพิ่น อันนี้เนาะครับเนาะย่านมันแห้ง จับปลาเค็งหน่อย ก็บ่น้อยแล้วครับพี่น้อง กำลังถอดกำลังย่างแหละครับ ปลาคอก็งามๆอยู่ครับพี่น้อง ลมหนาวมากอะปลาเพิ่นกะ หาหมองส่วนหมองอยู่เนาะครับเนาะ กะเสียไปปล่อยลงสระส่วนหนึ่งครับ ให้เพิ่นอยู่ในสระนี่แหละส่วนหนึ่งก็สิเอาไปกับเขาครับพี่น้อง บ่ได้เอาเบิดหรอกครับ ให้เพิ่นขยายพันธุ์อยู่ในสระนี่หลายๆครับพี่น้องปีหน้ามาเพิ่นก็ ออกมาขยายพันธุ์อยู่น้ำทุ่งนาคือเก่าครับ ครับพี่น้องแลงมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ มายามรอบครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อนครับ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ดาครับ ขอบคุณหลายๆครับ